สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซานดาร์ วูซิชผู้นำของเซอร์เบียนะครับได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่ากระสุนมูลค่ารวมหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐที่รัฐบาลของเซอร์เบียขายให้กับประเทศตะวันตกนั้นอาจกลายเป็นอาวุธให้ยูเครนใช้รบกับทางด้านรัสเซีย รัสเซียกับเซอร์เบียมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดต่อกันแต่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ากระสุนที่เซอร์เบียนั้นส่งออกไปยังยูเครนผ่านประเทศที่สามมีมูลค่าประมาณแปดร้อยล้านยูโรหรือว่าราว สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งเป็นตัวเลขที่ผู้นำเซอร์เบียยอมรับในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าค่อนข้างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงนี่เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของเรามันมีการส่งออกกระสุนจริงๆและพวกเราไม่สามารถที่จะส่งออกอาวุธเหล่านี้ไปยังยูเครนได้หรือว่าส่งไปให้กับรัสเซียได้แต่เรามีสัญญาหลายฉบับกับชาวอเมริกันชาวสเปนชาวเช็กและอื่นๆซึ่งพวกเขาจะเอากระสุนไปทำอะไรต่อนั้นมันเป็นเรื่องของพวกเขานี่คือสิ่งที่อเล็กซานดรา วูซิชได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ทั้งนี้เซอร์เบียดำเนินนโยบายการทูตที่ละเอียดอ่อนมาอย่างยาวนานโดยพยายามสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ควบคู่กับการต้อนรับการลงทุนจากจีนและยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลรัสเซียนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้เซอร์เบียเองเป็นเพียงสองประเทศในยุโรปร่วมกับเบลารุสที่ไม่เข้าร่วมการคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งมีสหรัฐและพันธมิตรในยุโรปเป็นแกนนำแต่รัฐบาลของเซอร์เบียนั้นประณามปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในที่ประชุมของสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น นะครับความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจน่าติดตามนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นั้นหน่วยงานของยูเครนก็เคยออกมาบอกนะครับว่าพวกเขามีการซื้ออาวุธผ่านนายหน้าหรือว่าผ่านประเทศที่สามจากประเทศที่มีข้อตกลงสัญญาจะไม่ส่งอาวุธให้กับยูเครนโดยตรงแต่ว่าพวกเขานั้นต้องซื้อในราคาที่สูงขึ้นกว่าราคาตลาดทั่วไปนั้นถึงหกเท่าด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเซอร์เบียก็เป็นไปได้เพราะว่าล่าสุดนั้นผู้นำเซอร์เบียอย่างอเล็กซานดรา วูซิชออกมายอมรับเองว่าพวกเขามีการขาย อาวุธนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกระสุนนั้นเนี่ยกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทให้กับประเทศที่สามนะครับแล้วก็ประเทศเหล่านั้นจะส่งมอบต่อไปยังในส่วนของยูเครนหรือไม่นั้นเขาไม่อาจทราบได้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับก็คงจะต้องรอดูปฏิกิริยาจากฝั่งของรัสเซียกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหลายฝ่ายนั้นกำลังวิตกกังวลนะครับว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมันจะนำพาไปสู่เรื่องของสงครามขนาดใหญ่หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามเพราะดูเหมือนว่าวันนี้ชาติตะวันตกเองนั้นให้การสนับสนุนยูเครนในการใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งแน่นอนว่ารัสเซียนั้นอาจจะต้องมีการดำเนินการเอาคืนอย่างประเทศเหล่านั้นอย่างเช่นล่าสุดนั้นสหรัฐอเมริกานะครับและว่าก่อนหน้านี้ยังมีอังกฤษมีเยอรมนีมีฝรั่งเศสที่อนุญาตนะครับให้ทางด้านยูเครนนั้นใช้อาวุธโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ